สวัสดีครับ กลับมาเจอกันในคลิปนี้นะครับ ผมก็มีวิธีการ write แผ่น CD นะครับ แบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ มาแนะนำ <laughs> ก็ปกติครับเวลาเรา write แผ่น CD ส่วนมากแล้วนะครับ ผมจะ write ผ่านโปรแกรม Nero นะครับ แต่ว่าในวันนี้ที่ผมจะมาแนะนำก็คือผมจะ write ผ่านโปรแกรม Ultra ISO นะครับ ก็เป็นโปรแกรมง่ายครับ ไฟล์เล็กๆสามารถเขียนไฟล์ Image ของ Windows ได้นะครับ หรือเราจะทำ boot USB นะครับ ก็คือเราสามารถเอา USB อ่ะแบบนี้ครับ สามารถใส่เข้าไปในตัวเครื่อง แล้วก็สามารถให้มันบูตเป็น Windows ได้นะครับ ก็ขอเกริ่นนิดนึงนะครับ ก็ผมเนี่ยก็มีปัญหาก็คือผมเจอคอมพิวเตอร์เครื่องนึงแหละ ที่มันเป็นคอมพิวเตอร์รุ่นเก่ามาก แต่ว่ามันไม่สามารถลงผ่าน USB ได้นะครับ เนื่องจากเมนบอร์ดไม่ support นะครับ แต่ว่าในเครื่องนั้นนะมี DVD อยู่นะครับ ผมก็เลยมาหาโปรแกรมนะครับสำหรับการ burn แผ่นเพื่อที่จะเอาไปลง Windows นะครับ ทีเนี้ยไอ้โปรแกรม Nero อ่ะผมก็ถอนการติดตั้งไปนานแล้วนะครับ ก็คือมันนานมาก ผมก็เลยหาไฟล์ไม่เจอ ผมก็เลยมาเจอโปรแกรมนี้นะครับ ก็ทำง่ายมากๆเลยนะครับ ยังไงก็ไปดูกันได้เลยครับ ก็โปรแกรมที่ผมจะพูดถึงนะครับ ก็คือโปรแกรมของ Ultra ISO ตัวนี้นะครับ ก็ในขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยดับเบิลคลิกเพื่อเปิดโปรแกรมนะครับ แล้วมันจะขึ้นหน้าต่าง Welcome มาให้เรานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้ซื้อนะครับ พอเราเปิดขึ้นมาแล้วมันติดหน้านี้ใช่ไหมครับ ให้เรามาคลิกที่ตรงนี้นะครับหนึ่งทีนะครับ ก็คือให้เราไปต่อนะครับด้วยเวอร์ชันฟรีนะครับ ก็คลิกได้เลยนะครับ พอเราคลิกเข้ามานะครับ มันก็จะโชว์หน้าต่างแบบนี้ให้เรานะครับ ขออนุญาตขยายเต็มหน้าจอนะครับ มันก็จะโชว์หน้าต่างแบบนี้ให้เรา ก็คืออันดับแรกเนี่ย ให้เราเนี่ยไป Open File Windows ซึ่งเป็นไฟล์ Image ที่เราโหลดมาเก็บไว้ครับ ก็คือให้เราเปิดไฟล์ Image เนี้ยขึ้นมาก่อนนะครับ ก็มาที่ไฟล์นะครับ กด Open นะครับ หรือจะกด Ctrl O ก็ได้นะครับ หรือจะกดที่ไอคอนตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับกดมาเสร็จปุ๊บนะครับ ทีนี้ผมก็ไปหาไฟล์ Windows นะครับ ซึ่งผมดาวน์โหลดเก็บไว้นะครับ ก็ทีนี้ผมจะลองเป็น Windows 7 32 บิตนะครับ ก็กดเลือกที่ตัวที่เรา Windows ที่เราจะเลือกนะครับ แล้วก็กด Open นะครับพอเราเปิดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็สังเกตตรงนี้ดีๆนะครับ ก็คือหลังจากที่เปิดเสร็จเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราจะเขียนลง USB นะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปลง Windows ผ่าน USB เนี่ย ให้เรามาที่คำสั่ง bootable นะครับ แล้วก็มาที่ Write Disk Image นะครับ ก็คือเป็นการเขียนไฟล์ลงที่ Image Drive ของเรานะครับ พอเราคลิกเสร็จใช่ไหมครับ ตรงนี้มันก็คือแถบตรงนี้ก็คือไดร์ USB ของเรา เราต้องดูให้ดีนะครับว่าเราเสียบ USB เข้าไปในคอมพิวเตอร์ไดร์ของเราคือไดร์อะไรนะครับ ก็ให้เราเลือกไปที่ไดร์นั้นนะครับ พอเลือกไปที่ไดร์ USB เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรากดไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็รอจนกว่าโปรแกรมจะเสร็จนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการ burn ลงแผ่น DVD นะครับ การ burn ลงแผ่น DVD เนี่ย ถ้าพูดถึงทุกวันนี้มันก็จะมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียแหละ แต่ข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมเจอด้วยตัวเองก็คือมันสามารถเอาไปลงเครื่องคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าได้นะครับ ก็ ถ้าเราจะ burn ลงแผ่นใช่ไหมครับ ก็คือให้เรามาคลิกที่ตรงนี้ครับ burn CD แล้วก็ DVD image นะครับ พอเราคลิกตรงนี้1ทีนะครับ ตรงนี้ record มันก็คือชื่อ DVD drive ของเราอะครับ ก็คือ drive ของเรามันอยู่ที่ drive อะไรเป็น DVD รุ่นอะไรนะครับ มันก็จะโชว์ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ speed ของการเขียนนะครับ ก็คือให้เราเลือกได้เลยว่าเราจะเลือกความเร็วเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าสำหรับผมนะ ผมก็จะชอบเขียนที่ 8x นะครับ หรือไม่ก็ 10x ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไฟล์ image file ก็คือไฟล์ของ ISO ครับที่เรา browse เข้ามาตอนแรกนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ พอเราเลือกทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กด burn ได้เลยนะครับ แล้วก็โปรแกรมมันก็จะทำงานแบบนี้ครับ เราก็รอจนกว่ามันจะเสร็จนะครับ ครับ หลังจากที่เรา burn โปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำเอา USB ที่เรา burn ลงไปนะครับ หรือจะเป็น DVD นะครับ ที่เราเขียนไฟล์ลงไปเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอาไปกดบูตในคอมพิวเตอร์เครื่องที่เราต้องการลง Windows นะครับ ก็เทคนิคนี้ก็มีมานานแล้วแหละแต่ว่าผมก็เพิ่งเจอแล้วก็อยากมาแชร์ให้ทุกคนหรือเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ได้รู้กันนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่รู้แล้วก็ข้ามไปได้เลยนะครับ ก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ